สวัสดีครับ ผมแอดมินอัตตาหิ วันนี้ผมมีเป็นภาพยนตร์แนวฆาตกรโรคจิตมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เป็นเรื่องราวของคาเทีย หญิงสาวชาวโปแลนด์ที่ไร้จุดหมายในลอนดอน ได้พบกับบ๊อบ ช่างสักชาวอเมริกัน ซึ่งในตอนนั้นชีวิตกำลังตกต่ำอย่างที่สุด ด้วยความพยายามครั้งสุดท้ายที่จะเติมเต็มความฝัน เขาจึงลักพาตัวเธอ โดยตั้งใจจะใช้ร่างกายของเธอ เป็นผืนผ้าใบ สร้างผลงานศิลปะชิ้นเอก สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Perfect Skin แต่ก่อนที่จะไปรับชม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่องดูอะไรดีด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นบนเตียงนอน ชายคนหนึ่งมีรอยสักเต็มตัวชื่อว่าบ๊อบ ตื่นขึ้นในสภาพไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ อีกด้านหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าคาเทียกำลังถูกไล่ออกจากห้องพัก เพราะเธอค้างค่าเช่ามาสี่อาทิตย์แล้ว เธอพยายามต่อรอง แต่เจ้าของห้องพักก็ไม่อนุญาต เธอจึงจำเป็นต้องย้ายออก ที่ห้องของบ๊อบเขากำลังออกแบบลายสัก คาเทียพยายามติดต่อหาคนรู้จัก แต่ก็ไม่มีใครช่วยเธอเลย เธอหมดหนทางถึงขนาดที่ต้องขโมยเงินโต๊ะที่ลูกค้าจ่ายเงินทิ้งไว้ ก่อนจะออกไปนอกร้าน คาเทียเดินทางไปหาริชีเพื่อนหญิงของเธอเพื่อขออาศัยอยู่ด้วยสักระยะ คืนนั้นพวกเธอออกไปปาร์ตี้กันที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง เมื่อกลับมาที่ห้อง ริชีก็เห็นรอยสักที่เท้าของเธอ ทั้งคู่เลยพูดถึงรอยสักของตนเอง คืนต่อมาพวกเธอก็ออกไปเที่ยวอีก คราวนี้เสพยาด้วย พวกเธอเมากันอย่างสุดเหวี่ยง หลังจากร้านเหล้าปิด พวกเธอก็พาร่างที่กำลังเมาเต็มที่มาที่ร้านสักของบ๊อบ เขาบอกว่าปิดร้านแล้ว แต่พวกเธอก็ทุบประตูบอกให้เขาเปิดร้าน บ๊อบเลยต้องมาเปิดให้พวกเธอเข้ามาในร้าน พวกเธอบอกจะมาสัก แต่บ๊อบก็บอกว่าร้านปิดแล้วค่อยมาพรุ่งนี้ บ๊อบชมคาเทียว่าผิวสวย ก่อนที่พวกเธอจะกลับ วันต่อมาคาเทียมาหาบ๊อบที่ร้านเพื่อสัก บ๊อบให้คำแนะนำในการเลือกภาพที่จะสักกับเธอ ก่อนที่ทั้งคู่จะพูดคุยกันเรื่อยเปื่อย เขาสอบถามประวัติของคาเทียเพื่อออกแบบลายสักให้กับเธอ และเมื่อเสร็จแล้วเขาจะบอกให้เธอกลับไปก่อน วันถัดมารูซี่กลับมาที่ห้องพร้อมกับปัญหา เธอบอกกับคาเทียว่าเธอต้องไปที่อื่นสักพัก เธอให้เงินคาเทียไว้ใช้ดูแลตัวเองก้อนหนึ่ง ก่อนจะนั่งรถจากไป คืนนั้นคาเทียไปที่ร้านเหล้า เธอเจอกับบ๊อบ หลังจากร้านปิด คาเทียในสภาพเมาหนักถูกบ๊อบพากลับไปที่ร้านของเขา เขาบอกคาเทียว่ารอยสักที่ออกแบบเสร็จแล้ว เขาจะสักให้ เขาพาเธอเข้าไปในร้าน คาเทียตรงเข้าไปนั่งที่เก้าอี้สักทันที แต่บ๊อบกลับเข้ามาหาเธอพร้อมผ้าชุบยาสลบ เขาจัดการจับเธอพร้อมกับโปะยาสลบใส่จนคาเทียแน่นิ่งไป บ๊อบสำรวจร่างกายของคาเทียก่อนจะจัดการจับเธอไปขังไว้ คาเทียตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองถูกมัดแขนแล้วขังไว้ในห้องขัง ในตอนนั้นบ๊อบก็เข้ามาบอกเธอว่าเขามีรอยสักที่แสนพิเศษจะสักให้กับเธอ แต่ตอนนี้คาเทียไม่เอารอยสักแล้ว เธอขอร้องให้บ๊อบปล่อยเธอไป แต่เขาก็ไม่ทำ แล้วก็เดินออกจากห้องขังไป ไม่รู้ว่าคาเทียถูกจับมาขังนานเท่าไหร่แล้ว แต่วันนี้บ๊อบก็มาพาเธอไปสัก เขาทำให้เธอสลบก่อนที่จะเริ่มลงมือสักลงไปบนผิวของเธอตามภาพที่เขาออกแบบ คาเทียตื่นขึ้นมาก็เห็นรอยสัก เธอโวยวายทันทีที่บ๊อบเข้ามาเธอที่ห้อง เธอต่อว่าเขาที่สักผิวของเธอโดยไม่ได้รับอนุญาต บ๊อบไม่พูดอะไรมาก บอกคาเทียว่างานยังไม่เสร็จ แล้วก็กลับออกไป เขาโปะยาสลบคาเทียอีกหลายครั้งเพื่อเอาเธอมาสัก คาเทียได้รับความทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัสกับการถูกขังไว้ วันหนึ่งบ๊อบเข้ามาคุยกับคาเทีย บอกว่าเขามีความสุขมากที่ได้สักบนผิวของคาเทีย แต่คาเทียก็ตะคอกบอกให้เขาหุบปาก วันต่อมาเธอโดนโปะยาไปสักอีก คราวนี้บ๊อบสักไปที่อวัยวะเพศของเธอ มันทำให้เธอโกรธมาก วันหนึ่งขณะที่บ๊อบเอาอาหารมาให้คาเทียที่ห้องขัง คาเทียก็ถามบ๊อบว่าเขาสักเธอจนลายไปทั้งตัวแบบนี้แล้ว เมื่อไหร่เขาจะปล่อยเธอไป แต่บ๊อบก็ไม่บอกอะไร บ๊อบยังคงสักคาเทียต่อไป รูซี่กลับมาที่บ้านพัก เธอเจอแต่กองจดหมายเต็มช่องสอดจดหมายแต่ไม่พบคาเทีย ที่ห้องขัง คาเทียเริ่มปลงกับการสักของบ๊อบ ในวันที่เขาสักภาพใครก็ไม่รู้ลงบนแขนของเธอ เธอก็ได้แต่ร้องไห้ขอร้องให้เขาปล่อยเธอไป ลูซี่ไปแจ้งความเรื่องคาเทียหายไปกับตำรวจ ที่ห้องขัง บ๊อบยังคงพูดปลอบคาเทียให้เธอสบายใจ เมื่อเขาสักเธอจนพอใจแล้ว เขาจะปล่อยเธอไป ก่อนจะหยิบเอาสร้อยคอออกมาให้เธอ ความสัมพันธ์ระหว่างบ๊อบและคาเทียดีขึ้น บ๊อบเข้ามานั่งคุยกับคาเทีย เอาภาพรอยสักที่เขาออกแบบให้เธอดู คาเทียพยายามออกกำลังกายโดยไม่ให้บ๊อบรู้ เธอพยายามหลอกบ๊อบให้เชื่อว่า เธอไม่ต่อต้านเขาแล้ว บ๊อบเอาหนังสือแสดงการร้อยห่วงเหล็กมาให้คาเทียดู พร้อมกับบอกให้เธอเตรียมตัว ที่โต๊ะสัก บ๊อบพาคาเทียมานอนหันหลัง เขาจัดการร้อยห่วงเหล็กเข้าไปที่หลังของคาเทีย คาเทียร้องด้วยความเจ็บปวด ที่บ้านพัก รูซี่เผอิญไปเจอเข้ากับซองสีน้ำตาล ที่ส่งถึงคาเทีย ภายในมีรูปดอกไม้ที่เป็นแม่แบบสำหรับสัก วันต่อมาเธอจึงไปที่ร้านของบ๊อบ เธอถามบ๊อบว่าเจอคาเทียบ้างไหม แต่บ๊อบก็ตอบว่าไม่ รูซี่เลยกลับไป บ๊อบเริ่มเครียดกับเรื่องที่ลูซี่ตามหาคาเทีย ส่วนลูซี่เองก็ตามหาคาเทียตามร้านเหล้าไปเรื่อยๆ ที่ห้องขังคาเทีย บ๊อบเอาโซ่มาคล้องกับห่วงที่หลังของคาเทีย เพื่อป้องกันไม่ให้เธอหนี ลูซี่เริ่มติดตามบ๊อบ ส่วนคาเทียเองก็พยายามจะกระชากโซ่ให้ขาด แต่ก็ทำไม่ได้ ที่ร้านของบ๊อบ ขณะที่เขากำลังสักให้ลูกค้าหญิงคนหนึ่ง จู่ๆก็มีนักสืบสองคนเข้ามาสอบถามเขาเกี่ยวกับคาเทียแต่บ๊อบก็บอกแค่ว่าไม่รู้เธออยู่ไหน นักสืบจึงขอค้นภายในร้านบ๊อบก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเขาพานักสืบไปหลังร้านไปเจอกับประตูห้องที่ขังคาเทียนักสืบบอกให้เขาเปิดแต่บ๊อบก็บอกว่าเปิดไม่ได้เขาไม่มีกุญแจก่อนจะบอกให้นักสืบไปอีกทางที่บ้านของรูซี่ตอนที่เธอกำลังอาบน้ำนักสืบโทรมาหาเธอเขาฝากข้อความว่าเขาไปตรวจที่บ้านของบ๊อบแล้วแต่ไม่พบอะไรที่น่าสงสัยรูซี่ก็หัวเสียกลับไปอาบน้ำต่อ วันต่อมารูซี่ไปที่หลังร้านของบ๊อบเธอพยายามเข้าไปเมื่อปีนขึ้นไปก็เห็นเสื้อของคาเทียถูกซักแขวนอยู่เธอรีบไปหาบ๊อบทันทีเธอบอกว่าเขาโกหกเธอเห็นเสื้อของคาเทียอยู่ที่หลังร้านของเขาบ๊อบพาเธอมานั่งก่อนจะพูดเหตุผลต่างๆนานาให้ลูซี่เชื่อว่าเขาไม่เจอกับคาเทียเลยจริงๆแล้วเธอก็กลับออกไปจากร้านคืนนั้นลูซี่ได้รับโทรศัพท์จากนักสืบอีกว่ากำลังช่วยตามหาคาเทียอยู่ส่วนคาเทียบ๊อบเองก็เอางานมาให้เธอดูและบอกว่าเขาจะทำมันในครั้งต่อไป รูซี่มาหาบ๊อบที่ร้านเธอเอาของมาให้เขาในตอนนั้นเองบ๊อบพาเธอไปหลังร้านเธอเผอิญเดินลงไปที่ห้องขังคาเทียแต่ไม่ทันจะไปถึงเธอถูกบ๊อบจับตัวไว้ได้ซะก่อนในตอนนั้นบ๊อบได้รับโทรศัพท์จากภรรยาเรื่องลูกเขาเลยกลับไปดูแลลูกเสร็จแล้วก็กลับมาจัดการฆ่าลูซี่โดยการเอาพลาสติกพันหน้าของเธอจนขาดอากาศหายใจตาย แล้วพาศพเธอไปหั่นบนเตียงสัก บ๊อบกับภรรยายังคงมีปัญหากัน ที่ห้องขังคาเทียใช้สร้อยห้อยคอเปิดห้องขังออกมาได้เธอค่อยๆเดินออกมาจากห้องขังขึ้นมาเรื่อยๆก่อนจะนึกขึ้นมาได้ว่าต้องมีอาวุธไว้ป้องกันตัวเธอหาของที่พอจะใช้เป็นอาวุธได้ไปทั่วจนเปิดไปเจอเข้ากับหัวของรูซี่ในตู้เย็นเธอตกใจมากจนเกือบจะทำอะไรไม่ถูกแต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงปิดประตูคาเทียรีบวิ่งกลับไปที่ห้องขังทันทีบ๊อบเอาหัวของรูซี่ขึ้นมาโกนผมออกทั้งหมดเพื่อเป็นหัวรองสักก่อนที่เขาจะเอาคาเทียขึ้นมามัดติดเก้าอี้เธอตะโกนด่าเขาที่ฆ่ารูซี่ก่อนจะโดนเขาต่อยจนสลบไป บ๊อบจัดการโกนผมของคาเทียออกจนหมดแล้วทำการสักรูปงูและสร้างเขาบนหัวให้กับเธออีกสองเขาด้วย นักสืบทั้งสองคนยังตามสืบคดีอย่างไม่ลดละเขาพยายามกดดันบ๊อบแต่บ๊อบก็ไม่หลุดเผยอะไรที่น่าสงสัยออกมาเลย ที่ห้องขังคาเทียบ๊อบเอาคาเทียมาห้อยเปลือยทั้งตัวลอยอยู่กลางอากาศเขาพูดว่าคาเทียคือผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเขา คาเทียที่ในตอนนี้ได้แต่ร้องไห้ยอมรับความเจ็บปวดที่บ๊อบมอบให้เธอ ก่อนที่เธอจะสติแตก ร้องตะโกนต่อยกระจกจนแตก บ๊อบได้ยินก็รีบวิ่งมาหาเธอทันที บ๊อบรีบทำแผลแตกที่มือของเธอ ในตอนนั้นเองคาเทียก็แสดงท่ายั่วยวนเขา แต่ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น บ๊อบก็บอกให้เธอหยุด แล้วเขาก็รีบออกจากห้องขังไป นักสืบยังคงตามติดบ๊อบไม่เลิก ทั้งกลางวันกลางคืน บ๊อบไปหาคาเทียที่ห้องขัง บอกให้เธอใส่ชุดที่เขาเอามาให้ เขาจะรออยู่ข้างนอก ในตอนที่บ๊อบออกไป คาเทียก็ไปหยิบเอาเศษกระจกที่เธอต่อยแตกมาเหน็บเอาไว้ที่เอวเป็นอาวุธ ก่อนจะกลับไปเปลี่ยนชุดที่บ๊อบเอามาให้ใส่กลับขึ้นไปหาบ๊อบที่ชั้นบน บ๊อบดูเธออย่างตั้งใจ ลูบไล้สัมผัสตัวของคาเทียอย่างแผ่วเบา ในตอนที่เขาไม่ระวัง คาเทียก็เอากระจกแตกขึ้นมาแทงท้องและคอของเขา บ๊อบทรุดลงตายคาที่ คาเทียยืนมองดูศพของบ๊อบตายอย่างสะใจ ก่อนจะค้นเอากุญแจจากตัวของเขาไปเปิดประตูออกไปจากห้องขัง เธอเดินออกมากลางถนน ทันทีที่นักสืบเห็นเธอ พวกเขาก็รีบวิ่งจากรถวิ่งไปหาเธอทันที แล้วหนังก็จบลง จบลงไปแล้วนะครับกับ Perfect Skin หนังที่เกี่ยวกับเรื่องของการสัก ความเครียดในชีวิต ความหมดไฟในเรื่องของการทำงาน บางครั้งมันก็ทำให้เราหลงทาง หลงผิดจนทำอะไรผิดๆลงไปได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องนี้ที่สุดท้ายเพียงเพราะความคิดที่ว่าถ้าสักบนผิวสวยๆ จะทำให้ฝีมือดีขึ้น ลูกค้ามากขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่เลย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำแนะนำหรืออยากให้ผมอัตตาหิ เอาหนังเรื่องไหนมาเล่า ก็สามารถเขียนบอกไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการนำเรื่องที่น่าสนใจ มาเล่าให้ฟังกันอีกในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้หนังหายาก คุณชอบดูหนังที่ลึกลับพิเศษมากกว่าใคร ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของช่องดูอะไรดี และที่แห่งความคลั่งไคล้ภาพยนตร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตู รับชมเนื้อหาแบบจัดเต็มไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์โหวตเรื่องราวที่คุณอยากดูด้วยตัวของคุณเอง หรือแม้แต่กระทั่งจะรับชมภาพยนตร์เรื่องนั้นๆแบบเต็มเรื่อง ผ่านทางห้องลับที่สร้างเอาไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้น จงเลือกระดับความคลั่งไคล้ของคุณ แล้วลุยไปกับเราที่นี่ช่องดูอะไรดี